เอฟ ซี น่ารักมากนะคะ
แต่ฉันนั้นเปลี่ยน
สองดาวให้
ใจ
ขอบคุณคนที่จากพี่ๆทุกคนนะครับ
กำลังใจน้องแนนเพราะว่า
เพราะว่าเธอคือดวงใจ
น้องแนนจะลงเวทีแล้วนะคะ
จะเหนื่อยมากไป
เป็นงานสุดท้ายแล้วแล้วก็
ไม่ว่าเมื่อไร
วันปิดวงก็น้องแนนก็จะมาขึ้นอำลาวงนะคะ
ยังไม่รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
ขอท่านได้ดาวคนละหนึ่งดวงนะครับคนละหนึ่งดวงนะครับ รักทุกคนนะครับเชื่อว่าทุกคนรักพี่แนนนะครับ ชูมือสูงสูง
ยังเหมือนเดิมคิดถึงกันอยู่ไหมห่างกันแสนไกลเป็นอย่างไรสบายดีฉันกลัวว่าเธอไม่สบายใจก็เลยเป็นห่วงตรงนี้แค่เธอสู่คนเดียว
เรียนเชิญแม่ยุ้ยครับ
เอาขนมตั้งแต่เล็กเก็บเอาไว้คอยคุณรักไม่ได้ใจฉันใจ
กำลังใจแนนนะครับ
จบแล้ว มาเร็วเร็วไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังแม้เป็นลมหายใจ ที่โลกกอดเธอแม้มันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเธอคือดวงใจ จะเหนื่อยมากมายแม้ไม่ว่าเมื่อไร ยังได้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแอบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ ให้เธอแอบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
สุดยอดครับ เสียงปรบมือให้ สาวน้อยร้อยลีลาแนนหันธยาด้วยครับ
วันนี้ก็
ครับแม่
เป็นวันสุดท้ายที่น้องจะขึ้นบนเวทีนะคะ แล้วก็จะมีอีกวันที่น้องจะไปอำลาก็คือวันปิดวงนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องแนนด้วยนะคะสามปีที่มาสร้างผลงาน
ครับแม่ ถือว่าแนนทำดีที่สุด แนนเก่งมาก
ค่ะ ค่ะ
สมกับสายาพี่น้องครับ สาวน้อยร้อยลีลาแนนหัตถยา ผมเชื่อว่าสาวน้อยร้อยลีลาจะจารึกอยู่ในใจของ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนนะครับ ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แนนก้าวต่อไปไม่ว่าเส้นทางข้างหน้านะครับ จะเลือกเดินในเส้นทางไหนก็ตาม ขอให้แนนมีความสุขกับเส้นทางที่แนนเลือกครับ นี่คือสาวน้อยร้อยลีลาแนนหัตถยา
สวดๆนะคะ
แนนจะกล่าวอะไรกับ เอฟ ซี สักนิดหนึ่งไหมครับ
ก็หนูน้องแนนหัทยานะคะค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเวทีอันทรงเกียรติเวทีนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้มาอยู่นำบอสแพรวพราวนะคะแต่ยังนึกถึงวันแรกเดบิวต์ที่เปิดให้โอกาสนะคะ ในมือออดิชั่นได้เขามารวมสร้างผลงานสร้างสีสันนะคะ ก็สามปีนี้สนุกมากๆ มีความสุขที่สุดนะคะ เป็นเวทีที่เฮ็ดให้หนูได้พัฒนาเจ้าของขึ้นหลายเฮ็ดให้เจ้าของเก่งนะคะ ด้วยสถานที่แล้วก็ผู้คนทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นพัฒนาขึ้น จนมาเป็นหนูในวันนี้ก็คือสาวน้อยร้อยลีลาน้องแนนหัทยานะคะ เจอกันอีกที่หนึ่งก็คือวันปิดวงนะคะ ทุกคน
เสียงปรบมือให้แนนหัตถยาครั
สวดๆให้น้องแน่นนะคะ
บ สวัสดีขอบคุณหลายๆ